เจ้า แม่ก้อยน้องเอมิลี่อังกฤษมาแล้วเจ้า มื้อนี้ก็มากินสุกี้เด้อ มื้อนี้เอ็ดสุกี้กินเนาะ หลายขนาดเลย บ่ฮู้สิกินเบิดหรือเปล่า มาเด้อ มากินกับก้อยเด้อ ก็มีน้ำจิ้ม เห็นบ่ เห็นน้ำจิ้มเนาะ น้ำจิ้ม แล้วก็เฮ็ดสุกี้กินเนาะ นั่งพื้นเด้อ เพราะว่า
แซ่บ แซ่บหลาย
ข้อยก็กินแบบนี้มาอยู่ตลอดเด้อ นั่งพื้น บ่มักดอกนั่งโต๊ะนั่งตั่ง บ่แม่นข้อย <laughs> ข้อยมักนั่งพื้นกินแบบนี้ เพราะกินแบบนี้มันแซ่บดี
แซ่บหลาย
เพราะว่าข้อยกินอยู่บ้าน ข้อยก็กินแบบนี้ นั่งพื้นสบาย แบบว่านั่งพี่น้องซุ่มกันไว้สินะ ถ้ากินอยู่บ้านอะ
แซ่บ right, Mama?
แซ่บหลาย
แซ่บหลาย
น้ำจิ้มนี่แซ่บขนาดเลย น้ำจิ้มบ่ได้เฮ็ดเองเด้อ สำเร็จรูป <laughs> น้ำจิ้มสำเร็จรูป ก็มีหลายอย่างอยู่มื้อนี้ค่ะ แซ่บขนาด ลูกสาวก็เป็นไข้เนาะ แต่ว่ากินยาใส่ก็รู้สึกดีขึ้นเด้ ดีขึ้นก็เลยมากินสุกี้กับแม่ ข้อยเอายาให้กินเด้ ตอนทีแรกแล้วแม่น โอ้ย นอนอ่อยเลย นอนอ่อยเลย มาเด้อ แซ่บขนาดนั้น น้ำจิ้มนี่แซ่บอ่ะ แซ่บขนาด
แซ่บ แซ่บ แซ่บหลาย
พ่ออยากให้กิน ลุกมานั่งกินข้าวนำแม่ได้ มื้อเช้านี้กินข้าวบ่ได้เลย นั่งกินนำพื้นนะแซ่บถ้าเจ้าเอ้ย นั่งกินในพื้นแบบนี้มาแต่เกิด ข้อยเฮ็ดสุกี้เท่าใดข้อยก็นั่งพื้นมันเนี่ย
แซ่บ right, Mama?
เผ็ดมาเนี่ย มีใบบักกูด
There's some more.
ฮะ ลูกบ่กินกุ้งวะ บ่กินกุ้งแม่กิน <laughs> เดี๋ยวเบิดพิษยา เดี๋ยวเบิดพิษยากะอ่อยแล้ว ไปโรงเรียนได้มา 2 อาทิตย์หนึ่ง ถ้าเจ้าเอ้ย กลับมาเฮือน อาทิตย์ที่ 3 ก็ไข้ซ้ำ เมื่อคืนนี้
อาวา อาวา Ding, ding, ding. Ding, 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 ding.
Ice bar. I show you magic trick, everyone. How many fingers do I have? I've got seven fingers over here. Mama.
ເຜັດເນາະ.
I love you.
You too. ນັ່ງກິນເຂົ້າກໍບອກຮັກແມ່ເດ້ <laughs> ຢືນກໍບອກຮັກ ນອນກໍບອກຮັກ.
I hope you all have a good night, right, Mommy?
ອືຫື. ລູກສາວອີ່ມແລ້ວກໍໄປແລ້ວ ກິນໜ້ອຍດຽວ. ແບບວ່າເຮົາບໍ່ໄດ້ກິນດົນມາຊີ້ນະ ມາເຮັດແລ້ວກິນແລ້ວມັນແຊບແຊບ ບໍ່ໄດ້ກິນມາດົນມາ. ສຸດຍອດ. ຍັງບັກຫຼາຍໆ ຍັງຫຼາຍຄັກຫຼາຍແນ່ ແຕ່ວ່າບໍ່ກິນບໍ່ເບິດດອກ ໃສ່ຕູ້ເຢັນໄວ້. <laughs> ຮອດດອກກັບກຸ້ງ.
โอ้ย สุดยอดเลย สุเจ้าเอ้ย เผ็ดหลาย ฮ้อนพร้อม เผ็ดพร้อม อิ่มแล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง YouTube เอมิลี่ UK นี่เด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง Facebook น้องเอมิลี่อังกฤษแฟนเพจนี่เด้อเจ้า แล้วก็คอมเมนต์มาได้ ถามได้เด้อ เป็นกำลังใจให้แม่ก้อย น้องเอมิลี่อังกฤษนี่เด้อเจ้าเด้อ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัย เพราะว่าก็เริ่มต้นใหม่เนาะ ก็ยังเขินๆ ก็อายๆ เป็นธรรมดาเนาะ ก็ฝากเนื้อฝากตัวนี่เด้อ หลาย สบายดีเจ้า